ครับสวัสดีครับพี่น้องกลับมานี่กันมาหาหน่อไม้ครับ ครับหน่อหัวครับงามๆ ครับสวยๆพี่น้อง หน่ออ่อน ครับข้าใหม่ครับ ครับนอนนี่ก็เอาไว้ก่อนครับ สั่นเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องงามๆ อันนี้ครับพี่น้องกะ สองกอครับสองกอได้เก้านอครับ กะนอน้อยบ่เอาครับ นอน้อยก็เอาไปก่อนครับพี่น้อง ครับเป็นนอหัวครับพี่น้องครับ ครับไปต่อครับพี่น้อง อ่ะสิบนอพอดี สิบสิบนอพอดีครับ ครับมันมันครับสองกอกะได้สิบนอ ครับงามๆพี่น้อง ครับงามๆพี่น้อง นอนเหนียวไว้ครับบ่เอา นอนนี่ก็งามครับเอาได้ ครับพี่น้อง ยุ่งกันหลายพี่น้อง ครับนอนนี่ก็งาม ครับงามงาม นะครับงามงามครับ ครับสวยๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนอนใหญ่ๆครับ ครับพี่น้องใหญ่ๆ อันนี้ครับน้อยน้อยเพิ่งเกิดแบบนี้กะบ่เอาครับกะปล่อยเพิ่นเจริญเติบโต กลับไปหาน้อยใหญ่ๆพี่น้อง ครับน้อยนี่เอาไว้บ่เอาครับ ต่อไปต่อไปพี่น้อง ครับฝนตกต่อเนื่องอะหน่อไม้ออกดีครับ ครับนอนนี่ครับนอนนี่เอาไว้ครับ น้อยเกิน ครับ นี่เลยครับ ครับก็จะหากลับไปแล้วครับบัดนี้ ครับหาแป๊บเดียวครับ ครับพี่น้อง ก็จะเตรียมถุงแล้วครับ ครับหาแป๊บเดียวครับ พอดีกลับไปก็เต็มครับ ยุ่งหลายๆครับพี่น้องเอ้ย สีนอพี่น้อง ทางไปยากครับ ทางลาดชัน ครับโอ้ สูงชันหลายมือครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้องงามๆครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม สามนอครับพี่น้อง มาข้าวเดียวครับ ทั้งห่อนทั้งยุ่งครับ ทั้งสูงทั้งสั้น โอ้ยห่อนหลายพี่น้องเลย ครับยุ่งกับหลายครับพี่น้องเลย ครับเต็มแล้วครับพี่น้อง ห่อนคักนี่ครับ ห่อนหลายพี่น้อง มีแต่น้ำครับ ทั้งห่อนทั้งยุ่งครับ ยุ่งหลายแห้ง ครับก็เดี๋ยวเก็บไปอีกหน้อยนึงครับ จะเต็มแล้ว เอาไปตื้มกันครับพี่น้อง ครับต้องใส่อีโม่งไว้ครับยุ่งหลาย เสือต้องใส่มาสองสั้นครับ อันนี้ครับพี่น้อง สี่นอครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ครับ โอ้ยคักๆเลยพี่น้องเลย นี่ครับหนึ่งนอ ครับ ครับสองนอครับ สามนอครับ สี่นอครับพี่น้อง ครับงามๆครับ ครับทรงไทยพี่น้องเอ้ย ก่อนลงครับ ครับมาปลาไม้ครับพี่น้องกลับมาหาอีกตัวนึงครับ ครับนอนยังไงเลยครับ อันนี้ครับพี่น้อง ครับอันนี้ถุงที่สองเลยครับเนี่ย ครับมีแต่นอนยังไงครับปลานี่ อันนี้ครับพี่น้องจัดเต็มเลยครับ อันนี้ครับอีกสองนอครับนอยังไงครับ อันนี้ครับพี่น้อง นอยังไงเลยครับกับบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ เพราะว่า ตั้งใจว่าจะบ่ทายนะครับแต่ว่าพอดี เขามาเอานอไม่หลายพี่น้อง ครับนอไม่หลายคือ นี่ครับ ที่แต่นอยังไงครับปลานี่ อ่านี่ครับ มาโซ่กับมือเดียวครับ อันนี้ครับนอหนึ่งครับ ครับหักเลยพี่น้อง อันนี้ครับ ครับปลานี่ นี่ครับพี่น้อง นอใหญ่ๆครับ เต็มถุงแล้วครับพี่น้อง ครับเต็มสองหมองเลยครับ ไพ่เซ่สองไม้เลย ครับออกมาแล้วครับ ครับก็เดี๋ยวเอาใส่ถุงครับเพื่อเอาไปง่ายๆครับ นะครับปลานี่มีแต่หน่อใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ครับ มีแต่รุ่นนี้เลย ครับรุ่นใหญ่ๆครับพี่น้องเลย โอ้ย สวรรค์หน่อไม้ครับ อันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ หน่อใหญ่ๆเลยครับปลานี่ ฮ้อนคัก ที่แรกก็ว่าจะเข้าไปเบิ้งซื่อๆครับ เลยบ่ได้เอาไปถ่าย แต่ว่าพกมือถือไปครับบ่ได้เอาขาตั้งกล้องไปเนาะ ครับปรากฏว่าหลายพี่น้องนี่ครับไม่จะใหญ่ๆเลย ครับวันนี้ก็เต็มสองถุงไผ่ครับสองไม้ สองไม้ไผ่เช โอ้คล้องจองกันดีเนาะพี่น้องสองไม้ไผ่เซ หาหน่อใหม่ครับ ครับหน่อแบบนี้ก็มีครับปลานี่เนาะ อันนี้ครับ ครับหน่อแบบนี้ก็มีครับแต่ว่าผมบ่แน่ใจว่าชื่อหยังนะครับถ้าพี่น้องรู้ก็บอกได้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นห้ามหวกนะครับ บ่แน่ใจครับพี่น้อง ครับมื้อนี้เต็มเลยครับ เต็มถุงปุ๋ยครับพี่น้อง สองถุงไผ่ก็เท่ากับหนึ่งถุงปุ๋ยครับ ครับพี่น้องอุ้ยคักคัก ครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับก็เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ขึ้นรถแล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็ที่พี่น้องติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับขอบคุณครับพี่น้องครับ